สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้กินข้าวกับผัดเผ็ดปลาจ้องม้อง หรือว่านี่ครับผัดใบเพลาปลาจ้องม้อง หรือว่าผัดชาปลาจ้องม้อง แต่ว่าผมมันไม่ใส่กระชายเพราะผมไม่ชอบกินกระชายครับพี่น้องนี่ ปลาจ้องม้องสดๆครับซื้อมาโลร้อยครับพี่น้องนี่แต่ผมใส่ใบเพลาแทนในนั้นนะแทนกระชายถึงใส่พริกไทยอ่อนถึงกับเนี่ยดีปลีซอสครับผม แล้วถึงมีนี่กันพี่น้อง ต้มดูกหมูกับใบม่วงครับพี่น้องนี่ หม้อร้อน ร้อนเลย ใบม่วงกับตีบ้านครับพี่น้องดูกหมูนี่พี่น้องหรือว่าร้านขายหมูนี่แต่ละเจ้าเขาขายไม่เหมือนกันนะ วันนี้ดูกหมูผมตามร้านนึงเขาบอกขาย170 บาทถึงผมไปเดินอีกร้านนึงขาย140 บาท <laughs> แต่ดูหมูอย่างแพงนะพี่น้องนะแต่เขาขายไม่เหมือนกันทางนั้นดีผมแลแล้วว่าเกรดดูกันเหมือนกันไหมเพราะว่าดูกหมูนี่ถ้าว่าเป็นดูกแต่เขาไว้ตอมเล้งตอมไรมันจะถูกกับพี่น้องนะ แต่เนี่ยดูกซี่โครงนี่จะแพงตะกี้เลยพันเนี่ย พี่น้องนี่ ให้แล่แล้วเลยบางคนว่าผมมันพูดหมากับว่าให้กินผมแนะนำให้แล่ครับถ้าผมไม่บอกเดี๋ยวทุกคนก็ไม่รู้ลาว่าผมกินอะไร นะผมก็พูดตะกี้นะพี่น้อง <laughs> อ๋อมีบางคนบอกว่าเพราะว่าเนี่ย เอาเป็นเนี่ยผมขอโทษนะเป็นคนสงขลาเขาบอกว่าถ้าเขาเป็นผมกินเปิบมืออีกสักทีมันคือมาจากถ้าผมยังกินเปิบมือต่อไปเขาจะบอกผมว่า คือเขาไม่เข้าใจนะครับผมมีบอกว่าแต่ก่อนผมทำคลิปใหม่ๆผมเปิดมือครับพี่น้องซึ่งคนติดตามผมมามาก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 เพราะว่าผมเปิดมือตอนนั้น พี่น้องสังเกตมาว่าผมไม่เคยขอให้ใครติดตามผมเลยเพราะผมเกรงใจผมไม่เคยพูดเลยนะว่าช่วยติดตามผมนะทุกคลิปทุกคลิปมันคนอื่นก็จะพูดกันแต่ผมไม่พูด ผมไม่พูดสักคลิปเลยผมถือว่า หัวใจครับถ้าทุกคนติดตามมันอยู่ที่หัวใจ ผมก็เลยไม่พูด <laughs> ไม่กล้าพูดเกรงใจพนันเลยผมเกรงใจซึ่งถ้าว่ามีพักเพชรก็มีพักนอพี่น้องนี่มีนอเรียงมีหยอดอมนี่มีเม็ดชุนขันซึ่งมีแตงกวาซึ่งมี ถั่วพู ลงมือกันเลยนะพี่น้องนะเนี่ยข้าวจานนะเยอะๆครับผม อันดับแรกจำไว้นะครับหนูๆน้องๆก่อนจะกินอาหารทุกครั้งต้องล้างมือให้สะอาด แล้วก็เช็ดให้แห้ง จำไว้นะครับเด็กดีเด็กดี พี่เขาเป็นคนสงขลาเขาหยอกผมเล่นหรือเปล่าไม่รู้นะเขาบอกว่าถ้าผมจะขืนเขาบอกอย่างนี้นะเขาบอกว่า ถ้าผมกินเปิบมืออีกอ่ะเขาจะบล็อก ด้วยความเคารพเขาเขียนอย่างเงี้ย แต่ผมก็ทำไงอ่ะ FC เขาขอมาว่าผมกินเปิบมือพี่น้อง ผมก็ต้องขอโทษจริงๆนะพี่นะพี่อย่าบล็อกผมนะ <laughs> พี่อย่าบล็อกผมนะ <laughs> ตอนนี้ผมยิ่งคนติดตามน้อยมากเลยเพราะว่าผมไม่เคยเลยจริงๆนะแต่ละคลิปผมไม่เคยเลยว่ากดติดตามให้ผมหน่อยนะครับอะไรผมไม่พูดทั้งๆที่ลูกบอกให้พูดผมบอก อยู่ที่จิตใจลูกแต่ละคนถ้า เราทำถูกใจเขาเขาก็กดติดตามเองเลยถ้าเราทำไม่ถูกใจเขาเขาไม่กดติดตามเราก็อย่าไปว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยผมจะพูดอย่างนั้น นะด้วยความเคารพเหมือนกันพี่อย่าบล็อกผมนะครับ <laughs> อร่อยอร่อยจริงๆพี่น้อง เผ็ดเผ็ดผมใส่ใบเพลาแทนนะพี่น้องผมใส่ใบเพลาแทนนั่นพี่น้อง แทนกระชายเพราะผมมันไม่กินกระชายถึงใส่ใบเพลาไว้เผ็ดๆร้อนๆถึงมีพริกไทยอ่อนได้ปะเนี่ยครับเนี่ย พริกไทยอ่อนก็เคี้ยวได้พี่น้อง ลูกเลี้ยง ปลาจ้องม้องนี่ซุกง่ายนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นเวลาเราใส่เครื่องเราปรุงจนร้อยเรียบร้อยแล้วเราค่อยใส่ปลาทีหลังนะครับเดี๋ยวถึงกระยาคุณมาเดี๋ยวปลาพุ่งไม่คนได้ยิ่งดีครับผม เราปรุงในร้อยก่อนเลยต่อใส่ปลาใส่ทีหลังเลย ร้อน ต้มใบม่วงก็ร้อยพี่น้องเอ้ย ต้มดูหมูใบม่วง ถ้าคนกินเนื้อก็ต้มเนื้อใบม่วงก็ยิงร้อยก็ไปเลยพี่น้องเอ้ย FC ที่ติดตามกันมาตั้งนานนั่นพี่น้องตั้งแต่เริ่มต้นเลยเขาบอก ไม่เห็นกินเปิบมือตั้งนานแล้วพี่โชเล่กินเปิบมือที่ตา น้องยากแลกินเปิบมือ <coughs> ถึงผมกะ ใจผมมันอยากกินเปิบมืออยู่แล้วแหละเพราะว่า ทำให้ทุกคนที่จากบ้านมาไกลๆได้คิดถึงบ้าน คิดถึงพ่อเฒ่าแม่เฒ่าคิดถึงบ้านเกิด เพราะบ้านเราคนมาเราก็กินเปิบมือพี่น้องนะ อย่างน้อยพอคิดถึง ก็โทรไปหาพ่อแม่ โทรไปหาปู่ย่าตายายกลับไปเยี่ยมได้ปะเนี่ยพี่น้อง ที่ยานึงวัฒนธรรมดั้งเดิมของเราทำให้สู้ได้นะพี่น้องนะ ขอให้คอมเมนต์เป็นคอมเมนต์ที่ผมเขาหยอกเล่นผมนะ <laughs> อย่าจริงนะอย่าบล็อกผมนะผมตามไปถึงบ้านแล้ว ให้บอกว่าอย่าบล็อกอย่าบล็อก <laughs> ยอดเม็ดชุนนี่ความจริงต้องกินกับ แกงเผ็ดเผ็ด ร่อยจังไปน้องเลย เราล้างอย่างดีไม่คาวเลย โอ้ยเนี่ย ถ้าเราอยากกินเผ็ดๆเราก็ใส่ดีปลีทอดเอา ถ้าอยากกินเผ็ดๆก็ใส่พริกเอาเพราะพริกนี่ไม่ได้ตำทุบเฉยๆ เนี่ย กินเลยเนี่ย พี่น้องคงต้องได้โจเล่ยอมผมมาผมไทยวิกนี่พี่น้อง ไทยวิก ผมยอมบ่อยๆจนนั่งวัวผมเปื่อยมันแล้ว พี่น้องเห็นมาบางคลิปผมวัวข้าวมันแล้วงอก เกลี้ยงแผวแมวเลีย <laughs> เกลี้ยงแผวแมวเลียครับพี่น้อง กินดูสักกินนี่ ใบม่วงติดข้อโทษทีนะครับพี่น้อง ใบม่วงติดเงือก แต่จริงๆใบม่วงกัน ถ้าว่าติดเงือกกันเราเคี้ยวไปเลยก็ได้นะ <laughs> พอเคี้ยวถึงอร่อยนะออกเปรี้ยวๆนี่ น้ำเย็นครับผม อร่อย <laughs> ขอบคุณครับ เอ้ย